สวัสดีครับ ผมเชฟเบียร์นะครับผมผู้เชี่ยวชาญด้านเบเกอรี่จากบริษัท Rich Product นะครับผมช่วงนี้ผมเห็นเพื่อนๆในโซเชียลมีเดียหลายๆคนได้โชว์ฝีมือในการทำอาหารนะครับด้วยอุปกรณ์ชิ้นหนึ่ง อุปกรณ์ชิ้นนั้นครับทำอาหารได้หลากหลายมากและใช้งานง่ายดายมากเพื่อนๆพอทราบไหมครับว่ามันคืออะไร มันคือหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับผม หม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ยเป็นไอเทมที่ทุกคนต้องมีติดบ้านไว้เลยนะครับผมเพราะมันสามารถทำอาหารได้หลากหลายมากทั้งของคาวและของหวานนะครับผมทีนี้ ผมก็เห็นเพื่อนๆหลายคนที่ทำเบเกอรี่ครับผมก็อาจจะมีติดขัดบ้างสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง ผมก็เลยรวบรวมสูตรนะครับที่คิดว่าทำง่ายและสามารถต่อยอดได้ ในวันนี้ผมมาเสนอ3สูตรด้วยกันนะครับ สูตรแรกเลยก็คือ เป็นทาร์ตไข่นะครับสูตรที่2ก็คือสโคนไส้แอปเปิลนะครับผมและสุดท้ายคือ คุกกี้ช็อกโกแลตฟัดนะครับผม มากกว่านั้น ครับ โอเคครับเรามาเริ่มเมนูสุดท้ายนะครับผม เมนูสุดท้ายคือคุกกี้ช็อกโกแลตฟัดนะครับ สูตรนี้ครับ มี2สไลด์นะครับผมเดี๋ยวผมให้ทางทีมงานขึ้นเลยนะครับแล้วก็แคปหน้าจอกันได้เลยนะครับ โอเคครับเรามาดูส่วนประกอบของคุกกี้ช็อกโกแลตฟัดกันนะครับ อันแรกเลยคือแป้งอเนกประสงค์นะครับ2ก็คือ น้ำตาลทรายแดงนะครับ3ก็คือเนยจืดนะครับ4ก็คือช็อกโกแลตนะครับ5ก็คือผงฟูนะครับ แล้วก็6เกลือนะครับผม แล้วก็ช็อกโกแลตชิพนะครับ และก็อันนี้วัสดุตกแต่งนะครับคือถั่วพีแคนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามีส่วนประกอบที่สำคัญอีกตัวนึงเลยนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมก็คือ ตัว Rich Niagara Farm Milk Topping นะครับผมใส่ในตัวคุกกี้เนี่ยเพื่อทำให้สูตรของผมเป็นช็อกโกแลตที่มีความนิ่มนะครับมีความที่เป็นช็อกโกแลตฝัดมากขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับนอกจากที่เราใส่ในส่วนผสมแล้วเราสามารถจะเอาไปตีครีมแล้วมาบีบครีมได้นะครับเพราะว่า Rich Niagara Farm Topping เป็นผลิตภัณฑ์นมที่สามารถตีวิปขึ้นได้และตีขึ้นได้3เท่านะครับผม โอเคครับเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวขอ ผมจะละลายช็อกโกแลตก่อนนะครับผม ผมจะละลายช็อกโกแลตกับตัวเนยจืดก่อนนะครับเนื่องจากขั้นตอนนี้ใช้เวลานั้นผมจะมีตัวที่สำเร็จแล้วมานะครับ โอเค เดี๋ยวทางทีมงานครับช่วยซูมหน่อยนะครับ นี่นะครับ โอเคครับอันนี้คือช็อกโกแลตกับเนยนะครับที่ละลายไปแล้วนะครับ และส่วนประกอบที่2ครับเดี๋ยวผมขอกระมังนะครับ ทางทีมงานครับผมขอไข่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวสักครู่นะครับผมเดี๋ยวขอให้ทางทีมงานขึ้นสูตรก่อนละกันครับผม โอเคครับผม เมื่อกี้ไข่หายไปครับ เลยให้คนไปตามหาไข่ครับว่าอยู่ที่ไหนกัน ได้ไข่มาแล้วครับผม นะครับวิธีการตีครับเราจะใช้ไข่นะครับผมแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะครับ เราจะตีรวมกันนะครับ อันนี้ผมจะใช้เครื่องตีมือถือนะครับ โอเคครับ ตีให้ขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับสีมันจะออกจางๆนิดนึง นี่ครับ ทางทีมงานบังไหมครับตรงนี้บังไหม ได้ไหมครับ โอเคครับผม จะขึ้นฟูประมาณสีนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูนะครับขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับ โอเคครับผม แล้วก็ผมก็จะใส่ส่วน ตัวครีมริชไนแองการ่าฟาร์มมีท็อปปิ้งลงไปนะครับผม ก็จะใส่ลงไป แล้วผมก็จะผสม ส่วนช็อกโกแลตลงไปนะครับ แล้วผมก็จะตีรวมกันนะครับตีเข้ากันนะครับ โอเคครับผมนี่นะครับเดี๋ยวให้ทาง ทีมงานช่วยซูมเข้าหน่อยนะครับผม โอเคครับ โอเคครับเสร็จแล้วนี่ส่วนผสมของแป้งนะครับผมมีแป้งอเนกประสงค์ใช่ไหมครับผมก็จะผสม ผงฟูและก็เกลือลงไปนะครับ ผมก็จะผสมใส่ลงไปนะครับรวมไปเลย นะครับค่อยๆทยอยใส่นะครับค่อยๆคน ผมอธิบายเพิ่มเติมนะครับผม ว่าตัว หม้อทอดไร้น้ำมันครับจะช่วยที่ทำให้ตัวคุกกี้นะครับผมมีความฟูมีความหนึบมากขึ้นนะครับตัวช็อกโกแลตจะมีความเข้มข้นมากขึ้นและช่วยย่นระยะเวลาในการอบนะครับ โอเคครับผสมให้เข้ากันนะครับเป็นก้อนนะครับผม พอผมขอทางทีมงานช่วยเก็บหน่อยแล้วกันครับ มันจะได้ไม่ดู ของเยอะไปหมดนะครับ ผมก็จะผสมให้เข้ากันนะครับผมขั้นตอนนี้เราจะค่อยๆนะครับค่อยๆตะล่อมให้เข้ากันนะครับ เราอย่าตีแรงนะครับเพราะเกิดตีแรงแล้วจะทำให้ตัวคุกกี้มันมีความเหนียวขึ้น โอเคผมขอตัวช็อกโกแลตชิพนะครับ โอเคครับช็อกโกแลตชิพนะครับผมก็จะใส่ลงไป นี่ เนื้อก็จะมาออกมาเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวให้ทางทีมงานช่วยซูมหน่อยละกันครับ โอเคครับ แล้วเรามีวัตถุพิเศษอย่างนึงคือจานกระดาษนะครับจานกระดาษ ผมจะใช้แทนถาดรองอบนะครับผมเพราะมันจะไม่ติดเหมือนกันนะครับ ผมก็จะปั้นตัวคุกกี้ช็อกโกแลตชิพนะครับเป็นก้อนแต่ก่อนที่ผมจะมาปั้นเนี่ยผมจะพักให้มันเย็นก่อนให้ตัวช็อกโกแลตมันได้มีการ รวมตัวกันก่อนครับ เดี๋ยวผมขอตัวที่ พักไปแล้วครับ โอเคครับอันนี้คือตัวที่พักไปแล้วนะครับผม ครับโชว์ให้ดูนะครับ โอเคครับแล้วผมจะปั้นเป็นก้อนครับจะประมาณ40 กรัมนะครับ นี่นะครับผมจะปั้นเป็นก้อนอย่างนี้นะครับปั้นเป็นก้อนอย่างนี้ ทำให้มันเรียบๆเลยครับทำง่ายๆทำให้เรียบๆเลย ทำให้ทรงกลมที่สุด แล้วถั่วพริก นะครับให้ดูอีกทีนะครับเป็นอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับผมจะใช้ถั่วพีแคนนะครับในการตกแต่ง นะครับผมก็จะ นี่ครับ นั้นมันก็จะประมาณนี้นะครับลองดูอีกที โอเคครับ ถ้าเกิดสังเกตนะครับสูตรทุกสูตรเนี่ยของผมเนี่ยตั้งอุณหภูมิไปที่170องศาหมดเลยนั้นผมก็เลยแทบจะไม่ต้องปรับเลยเพราะว่าตั้งไว้ที่170องศา ผมก็จะเอาตัวคุกกี้นะครับ ลงใส่ในหม้อทอดน้ำมันครับผม อย่าลืมนะครับตั้งอุณหภูมิ170องศาจะอบเป็น6นาทีนะครับผม เดี๋ยวผมขอตัวที่สำเร็จแล้วครับผม นี่นะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับตัวนี้คือ ผมอบลงแล้วนะครับผม นี่จะให้ดูนะครับนี่คือตัวที่อบแล้วนะครับ นะครับจะบีบให้ดูนะครับ ตัวข้างในมีความเป็นฝัดนะครับผมและมีความเป็นช็อกโกแลตนะครับ โอเคครับผม ต้นทุนตัวนี้อยู่ที่5 บาทนะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับเราสามารถถ้าเกิดสมมติว่าเราต้องการที่จะสูตรเพิ่มเติมนะครับผมสามารถพิมพ์1มาได้นะครับผม แล้วทางทีมงานเราก็จะส่งสูตรไปให้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยว ครับ ส่องให้ชัดดูชัดเจนอีกทีนะครับว่ามองเห็นหรือเปล่า นะครับ มองเห็นไหมครับเพื่อนๆ